วันเสาร์ที่ 18 มีนาคม 2023 หัวข้อ การสมัครใจ ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ 26 ข้อ 20 ถึง 23 กไก่ 24 ถึง 25 กล่าวว่า ครั้นถึงเวลาพลบค่ำ พระองค์ประทับร่วมสำรับกับสาวก 12 คน เมื่อรับประทานกันอยู่ จึงตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า คนหนึ่งในพวกท่านจะอายัดเรา ฝ่ายพวกสาวกก็พากันเป็นทุกข์นัก ต่างคนต่างทูลถามพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า คือข้าพระองค์หรือ พระองค์ตรัสตอบว่า บุตรมนุษย์จะเสด็จไปตามที่ได้กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ ว่าด้วยพระองค์นั้น แต่วิบัติแก่ผู้ที่จะอายัดบุตรมนุษย์ไว้ ถ้าคนนั้นไม่ได้บังเกิดมาก็จะดีกว่า ยูดาสที่ได้อายัดพระองค์ทูลถามว่า อาจารย์เจ้าข้า คือข้าพระองค์หรือ พระองค์ตรัสตอบเขาว่า ท่านว่าถูกแล้ว บางคนกำลังจะทรยศพระเยซู นั่นเป็นสิ่งที่ชัดเจน แม้จะไม่มีคำพยากรณ์ก็ตาม ใครก็ตามที่สร้างศัตรูอย่างที่พระเยซูสร้าง จะต้องถูกฆ่าตายในที่สุด และศัตรูเหล่านั้นพร้อมที่จะจ่ายเงินทอง เพื่อให้เข้าถึงพระเยซู ไม่ช้าไม่นาน หนึ่งในสาวกของพระองค์ก็รับเงินมา แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ายูดาสปฏิเสธ ถ้าเป็นเช่นนั้น อาจเป็นเปโตร หรืออันดรู หรือพี่น้องคนหนึ่งของพระเยซู ชื่อของยูดาสไม่ได้อยู่ในคำพยากรณ์ของพระคัมภีร์เดิม เขาสมัครใจสำหรับงานนี้ แล้วสำหรับผู้คนที่พูดว่า แต่การกระทำของยูดาสก็ส่งผลลัพธ์ในทางที่ดีไม่ใช่หรือ นั่นเป็นข้อแก้ตัวที่ฟังขึ้นหรือเปล่า ไม่เลย เพราะมีผู้คนมากมายในโลก ซึ่งยินดีอย่างยิ่งที่จะทำสิ่งใดก็ตาม ที่ความชั่วล่อลวงให้เราทำ การสมัครใจที่จะทำสิ่งชั่วร้ายเป็นสิ่งที่ผิด และเป็นความโง่เขลาอย่างชัดเจน ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูทรงสมัครใจที่จะทำสิ่งตรงกันข้าม พระองค์ทรงทราบสิ่งที่พระองค์ทรงกำลังกระทำอย่างชัดเจน เมื่อพระองค์ทรงยอมให้พระองค์เองถูกทรยศ ถูกทรมาน และถูกฆ่า พระองค์ทรงเลือกสิ่งนี้โดยรู้ว่าสิ่งนี้จะช่วยผู้คนที่พระองค์ทรงรัก คุณกับข้าพเจ้าให้รอด คำอธิษฐาน พระเยซูเจ้าโปรดทรงรักษาจิตใจของข้าพระองค์ไว้กับพระองค์ อาเมน